Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
โอ้โห เฮ้เฮ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่สงครามของคนธรรมดาที่มาขอท้ารบกับดาวและนี่คือ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ตอนนี้ถ้าพูดถึงคนในวงการเรางานเดี๋ยวนี้มันจะค่อนข้างจะเยอะและต้องรับมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางครั้งมันก็เทอเลยทำให้มีข้อผิดพลาดในการบริหารเวลาครับบางทีไปนัดกันสายไปไปที่นัดเอาไว้สายอย่างเงี้ย แต่ละคนมีข้ออ้างอย่างไรให้ดูไม่น่าเกลียดครับคุณออฟครับ
ผมเพิ่งนึกได้เลยครับมุกใหม่มุกใหม่
ครับผม
โทษทีพี่รถติด
อ่า
รถติด
เนี่ยนะใหม่
ใหม่มากแจ็คล่ะครับ
ครับผม เรื่องข้ออ้างการมาสายเนี่ยผมใช้บ่อยมากแล้วทีมงานเชื่อด้วย
ครับผม
คือผมไปกินหมูหันลุงลงมาแล้วแตกก็เคยไป
เดินออกมาดิเดินออกมาเดินออกมา
ทำไมอ่ะ
เดินออกมาให้คนดูเขาเห็น
เป็นไรวะ
เป็นไรวะ
โอ้โห
ฮะ
คืออะไรครับให้ผมเดินมาไหมฮะครูสลา เอาใหญ่แล้วนะสองคนเนี่ยโอเค
โอเคดีละดีละเยี่ยมมากเลย ตอนแรกกูจะใส่มึงให้เละเลยนะบอกอะไรตั๊กบอกว่าเดี๋ยวดูมันแต่งตัวจะใส่เละเลยพอเรียกครูสลาขอบคุณมากแจ็ค
เรื่องน้องผมนี่มันวัยรุ่นมากไม่เป็นไรหรอกครับชอบมากครับผม
รองเท้าแพงก็เยอะ ไม่แต่ผมงง
เห็นใส่ limited มา
ไม่พ่อโอเคไงคือพิธีกรเขาโอเคอยู่แล้วพี่เอชยาพี่ตั๊กเขาเป็นนักร้องอะไร คืออะไรคุณมาเป็นกรรมการได้ไง
เน้นเน้นสายตลกบางทีแบบ
ไม่เกี่ยวคุณรู้เรื่องเพลงเหรอคุณออกกำลังกายขายหมูหันอะไรอย่างงี้ดิ
เฮ้ยแจ็คลูกเขาเคยออกออกเพลงไงไม่กินเผ็ดไงลูก
นั่นร้องเหรอนั่นร้องเหรอ
เอออันนั้นก็อยู่ที่มึงตัดสินแล้วแหละว่าร้องไม่ร้อง
ออกเพลงฮะหกหมื่นตลับ
หกหมื่นตลับ
ขายได้อ่ะเอาเอาทำไมมองหน้าทำไม ถึงไม่เป็นแสนเป็นล้านแต่ก็หกหมื่นตลับ
ยังมี
ที่เหลือนะ
ตัวใส่สูทไม่คุ้นไง
ที่เหลือไปคว่ำที่ลำตะคองใช่ไหมคะ
อ่ะขับไปนั่งดิยืนทำไม
ไม่ได้เลยไม่ได้
คุณเจสซี่ขา มีข้ออ้างไงบ้าง
ส่งน้องไปโรงเรียนค่ะ
ส่งน้องไปโรงเรียนอ๋อ
ส่งน้องไปโรงเรียนแล้วไม่มีอะไรแล้วเหรอ
ครับพี่ดาวครับ
เอ่อติดเรียนทำฟันครับ
โอ้โห อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ชอบอ่าติดทำฟัน
ครับ
โอ้โหพี่เอครับพี่เอ
โทษทีครับพอดีเมื่อคืนนี้ต้องไปเล่นลิเกแทนกุ้งสุทธิราชครับ
โอ้โห
เฮ้ยเออเองเลยอ่ะ
เออ
มันว่างเยอะขนาดไหนไปแทงก็ได้อะ แรงงานมึงไม่มีเลย
อ่ะคุณตั๊ก
เออดิฉันโทษ จี พี เอส ค่ะเออน้องน้องเดี๋ยวแป๊บนะคือไม่รู้ จี พี เอส มันพาพี่ไปไหนเนี่ย จี พี เอส น่ะเออโทษ จี พี เอส เลย
อ่าอ่า
แกล้งบอก จี พี เอส พาหลงยุค
พี่ลงนะครับ
โทษทีไม่ได้จดคิว
โอ้อันนี้เลวอันนี้เลว
โอ้โหนี่ไม่ไปเลย
โทษทีนะโทษทีนะไม่ได้จดคิวให้จะว่ากันนะขอโทษ
เพิ่งรู้เมื่อกี้เองเพิ่งรู้เมื่อกี้ว่ามีคิว
มีคนมาโทรบอกเอาเอาวันนี้ถ่ายเหรอวะเนี่ย
เออ
โทษทีไม่ได้จด
เออ
เขาคงไม่จ้างเราอีกแล้วแหละ
จริงๆมันก็คือความเป็นจริงกันนะก็ขอโทษขออะไรกันก็เออก็จบนะ
แต่มันต้องมีคนพลาดคนสายอ่ะ
มีอยู่แล้วในวงการเราต้องมีโอกาสพลาดกันได้บ้างอยู่แล้ว
แต่อันนี้บ่อยนะอุ้ยนาฬิกามันไม่ปลุกอะไรเงี้ยนะนาฬิกาไม่ปลุกเอออันนี้เห็นเห็น
นะครับ ใครอ่ะใครอ่ะ
เออก็ไม่รู้อ่ะหนูเคยได้ยินบ่อยอ่ะได้ยินบ่อยมันนาฬิกาไม่ปลุกเนี่ย
ก็สงสัยจะเป็นนี่แหละ
แหมเรื่องมาสายนี่ไม่เข้าใครออกใครจริงๆและก็ถึงเวลาแข่งขันร้องเพลงกันแล้วนักร้องในวันนี้จะเป็นใครเราไปชมกันต่อเลย
เอาละครับมาถึงนักร้องคนต่อไปของเรานะครับคนคนนี้เรียนอยู่ดุริยางคศิลป์ครับที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอกนะครับน่าจะเป็นเรื่องของการขับร้องเอก Voice ซะด้วยเป็นศิษย์มีครูเหมือนกันมาพบกับน้องฟรีดอมครับ แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อมินค่ะนางสาวจันจีราละไม้เมืองค่ะ
นะตอนนี้เรียนอยู่ปีอะไรลูก
ตอนนี้อยู่ปีหนึ่งค่ะ
โถเพิ่งเข้าปีหนึ่งเองเอก Voice หรือเอกอะไรคะ
ค่ะเป็นเอกขับร้องขับร้องไทยเดิมค่ะ
ว้าวเป็นขับร้องไทยเดิมเลยอย่างนี้เคยเล่นดนตรีไทยเล่นอะไรมาก่อนไหมคะ
ก็เคยค่ะ
เห็นบอกว่าปัจจุบันนี่มีปัญหานิดนึงเรื่องเวลาเข้าวงดนตรีไทย
ค่ะ
เป็นยังไงคะ
ก็จะมีอาการวูบวูบอะค่ะลักษณะการวูบนี่ไม่ใช่ว่าร้องไปแล้วเป็นลมล้มแต่ว่าคือร้องไปแล้วจะรู้สึกสติหลุดอะค่ะ
แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงช่วงหน้ามาฟังกันต่อ